สวัสดีชาว mikอยากรู้กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาฟังประวัติความเป็นมาของโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับผม โทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องแรกถูกผลิตและออกแสดงในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมาติน คูเปอร์ นักประดิษฐ์จากบริษัทโมโตโรล่าเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ปัจจุบันจำนวนผู้ใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั่วโลกเพิ่มขึ้นจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่มีจำนวน สิบสองจุดสี่ ล้านคนมาเป็น สี่พันหกร้อย ล้านคน เอ็ด แซนเดอร์ ประธานและ ซี อี โอ โมโตโรล่า โชว์ตัว โมโตโรล่า ไดแนแท็ก แปดพัน ที่ถูกเปิดตลาดอย่างเป็นทางการเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วระหว่างงาน สองพันเจ็ด International Consumer Electronics Show เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันเจ็ด การมีโทรศัพท์มือถือไว้ครอบครองในยุคนั้น ถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องเสริมภาพลักษณ์สุดเจ๋ง ของเล่นคนรวยชิ้นนี้สามารถทำให้เจ้าของเรียกความสนใจจากคนรอบข้างได้ดี โดย โมโตโรล่า ไดแนแท็ก แปดพัน เอ็กซ์ มีขนาด สิบสาม คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สามจุดห้า นิ้ว น้ำหนักเครื่อง ยี่สิบแปด ออนซ์ ซึ่งมีความใหญ่โตและน้ำหนักระดับนี้ทำให้ผู้พัฒนา แปดพัน เอ็กซ์ แอบตั้งชื่อเรียกโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ว่า The Bag หรือก้อนอิฐชิ้นโต แน่นอนว่า โมโตโรล่า ไดแนแท็ก แปดพัน เอ็กซ์ ไม่ได้มาพร้อมเวลาใช้งานมาราธอนเหมือนสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน โดยผู้ใช้สามารถคุยโทรศัพท์ได้ราวครึ่งชั่วโมงเท่านั้นต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง ในมุมของราคาการที่โมโตโรล่า ไดแนแท็ก แปดพัน เอ็กซ์ วางจำหน่ายที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐนั้น ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในยุคนั้น โดยมูลค่านี้คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่ง เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อปีของชาวสหรัฐในปี สองพันสิบสี่ ที่มีมูลค่า เก้าพัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองจุดเก้า แสนบาท เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับประวัติความเป็นมาของโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ